สบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน คลิปนี้สิพาทุกคนมาเอางัวออกจากคอก เพราะว่าหลังจากที่ว่าเพิ่นอาศัยอยู่ในเฮ้านะ มา 5 เดือนปลายพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิมีความอลวนกลวายส่ำใดพี่น้อง แต่ละโตมันก็แบบว่ามันออกใหม่ แต่มันคึกคื้น มันคึกคักขนาดใดพี่น้อง มันแล่น แล่น แล่นคือพี่น้อง แล่นหวิดกะหวิด บ่หวิดกะย้านมันซนเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นคือต้องแบบว่าระมัดระวังตัวเองหลายเติบเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็แยกเพิ่นออกก่อนพี่น้อง ว่าเฮาควรสิเอาตัวใดออก เพราะว่ามันจะบ่ได้เอาออกเบิดบาดเดียวพร้อมกันเลย เพราะยังพวกที่ว่ายังบ่ทันได้เกิดลูกเทื่อ พวกที่ยังบ่ทันได้เกิดลูกแม่นว่าเฮายังบ่ทันได้เอาออกเทื่อ เพราะว่าถ้าเฮาเอามันออกไปอยู่ทุ่งหญ้านะพี่น้อง เวลาที่มันเกิดลูก เฮาสิใส่เอียแท็กให้มันซี้นะพี่น้อง แล้วมันสิจับยาก เพราะฉะนั้นก็คือต้องถ้ามันเกิดลูกก่อน หมอนี่เป็นอิหยังคือว่าเจ็บขาอีกล่ะ ตัวใดที่ว่ามันอาการบ่ค่อยดีซี้ เฮาก็ขังมันปะไว้ก่อนพี่น้อง เพื่อว่าดูแลอาการมัน ให้ยาให้หยังพี่น้อง ตัวใดที่ว่ามันแข็งแฮงเฮาก็ปล่อยมันออก แต่ว่าพวกนี้ พวกนางคำคูณข้อยนี่ยังบ่ทันได้มีลูกมีเต้าพี่น้อง เพราะว่าสิเอาปล่อยมันออกก่อน อากาศช่วงนี้มันก็เริ่มอุ่นขึ้นมาแล้ว เฮาก็สิปล่อยมันออกเนาะ ฮัลโหล คำคูณ Come on here. อันนี้งัวข้อยพี่น้อง ในฟาร์มนี่มีของข้อยตัวเดียวนั่นแหละ ที่เป็นของข้อย ตัวเดียวนี่แหละ ซื้อเพิ่นแต่ปีกายนี่ ฮัลโหล เลิฟลี่ มาเลิฟลี่ เอา Why you do like this with your mom? ฮัลโหล เอา Come on, man. Don't knock me. <laughs> You wanna go out, คำคูณ Huh? We go out. Where you put it?
Green pastures up
Oh, green pasture on the top. Okay.
You take them out.
โอเค ไป คำคูณ You will go out. Come on, คำคูณ Go green pasture. พอนี่สิไปหานางอันข้อยพุ่นพี่น้อง Green pasture ก็คือบ่อนนางโคโค่ข้อยอยู่พุ่นพี่น้อง ตอนนั้นเป็นล็อกใหญ่พี่น้อง Come on. Come on, man. Come on, คำคูณ This way. This way. You see that he open the gate for you over there. Come on. โอ้ย ห่วย กูภาษาอังกฤษกูก็เว้าแล้ว ภาษาลาวกูก็เว้าแล้ว Come on. ธรรมชาติ มันบ่ได้ย้านข้อยจักดีเลยพี่น้อง ทุ่งหญ้าอยู่นอกพุ่นบักใหญ่ๆ สู เข้าไปใกล้ก็บ่ได้พี่น้อง ข้อยย้านมันเตะข้อย Come on. Come on, ชิว Come on. Come on, ชิว ชิว โอ้ เพิ่นดีใจ ดีใจสิได้ออกนอก หลังจากที่ Yes, I'm here. เอาพวกสี่โตนี่ออกก่อนพี่น้อง พวกที่ว่ามันเกิดลูกแล้วนะ มันก็ออกหลายโตแล้วพี่น้อง แต่ว่าพวกรุ่นนี้แม่นว่าหาก็ได้เอาออก บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งตอนช่วงที่มันเอาออก เพราะว่าเฮาเอาออก เฮาบ่ได้เอาออกพร้อมกันเบิดบาดเดียวนะพี่น้อง เฮาทยอยเอาออกเทื่อละคู่สองคู่สามคู่ซี้นะพี่น้อง เอาออกเทื่อละน้อย เพราะว่า Yes. ดีใจแฮงพี่น้อง เพิ่นได้ออก เพิ่นพากันแล่นไปพุ้น แล่นสักเขือกสักงออยู่พี่น้องเอ้ย เห็นหญ้าแล้วบ่กินหญ้าแล้วแล่นก่อน เพราะว่าเพิ่นได้ออก ไปทางใดนะ บ่แม่นทางนั้น Is it you will pass this gate or you will go up?
Go to green pastures.
Oh, okay, go to see my Coco.
No, Coco's at the farm.
Ah, you move there in the farm?
2 weeks.
Oh, I think she's there in the green pasture. เฝ้ามาเอาสิ เอาเพิ่นไปพุ้นพี่น้อง ท่งนั้น ท่งนั้น ไล่เพิ่นไปท่งนั้นพุ้นพี่น้อง ไกลเติบอยู่ ผ่านมาละสองท่ง คันผ่านท่งนี้ไปก็คือฮอด Come on. Come on ขอบคุณ Keep going. We go passenger. ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง You want me go to open the gate, Dad?
Yes.
Wait a minute, I will open the gate for you. I know, คำคุณ You tired? ฮะ มา เอ้า Come on. เพิ่นแล่นเมื่อยเพิ่นเป็นน้ำลายออก Come on. You see that gate open? Come on. Okay. Come on. Okay, that's it. Enjoy.
There.
Yes. ທົ່ງບັກໃຫຍ່ໆຊະຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເປັນດອກໄມ້ທີ່ວ່າຊ່ວງນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນຊິມີຊ່ວງນີ້ມັນເປັນຊ່ວງຊັມເມີພີ່ນ້ອງ ເພາະສະນັ້ນຊິເຫັນດອກໄມ້ແລ້ວກໍຫຍ້າຂຽວໆ. ອັນນີ້ຊື່ເດຊີ ດອກໄມ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ຊື່ເດຊີ. Oh, you see, that's my Coco over there.
Yes.
ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ແກະຂ້ອຍຢູ່ທົ່ງນັ້ນ ຊິຊູມໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງນำກັນ. ອັນນັ້ນລະແມ່ນກຸ່ມນາງໂຄໂຄ່ຂ້ອຍພີ່ນ້ອງ 22 โตพากันอยู่ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ຂ້ອຍຊູມໄປພີ່ນ້ອງ ເຫັນໜ້ອຍໆໜຶ່ງກໍຊິບໍ່ມົວ ກໍຊິບໍ່ແຈ້ງປານໃດພີ່ນ້ອງ ສີມົວໆ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າສົ່ງນາງຄຳຄູນຂ້ອຍອອກສູ່ທົ່ງຫຍ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາຈັດການພວກທີ່ອອກກ່ອນບັດນີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ພວກທີ່ຖອກອອກກ່ອນ ພວກນີ້ມັນທະຍອຍອອກມາຕັ້ງແຕ່ດົນແລ້ວ ມາປະມານແຕ່ອາທິດໜຶ່ງແລ້ວ ພວກນີ້ອອກມາກ່ອນນະ ເພາະວ່າພວກນີ້ມັນມີລູກ ມັນມີລູກແລ້ວກະເກີດລູກໄດ້ 2 ມື້ພີ່ນ້ອງ ພວກຂ້ອຍກໍໃສ່ເອແທັກໃຫ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ເພິ່ນເອົາລູກເພິ່ນອອກມາ. ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາຊິຍ້າຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິແຍກອອກ ເພາະວ່າທົ່ງຫຍ້າມັນບໍ່ກວ້າງເນາະ ເພາະສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ແຍກບ່ອນໃດໃห้ມັນເໝາະສົມ. Okay, just come to take video. ແຍກອອກພີ່ນ້ອງ ແຍກໄປສູ່ທົ່ງຫຍ້າໃໝ່ຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລັອກໜຶ່ງເຮົາມີຂອບເຂດຈำກັດວ່າເຮົາຊິໃສ່ໄດ້ຈັກໂຕຈັກໂຕຊີ້ນະ ເພາະວ່າຫຍ້າມັນບໍ່ພໍກັນພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າທົ່ງນີ້ແມ່ນວ່າເຮົາໃສ່ທັງແກະທັງງົວເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ແຍກອອກ ເພາະວ່າມັນຊິບໍ່ພໍຫຍ້າກິນພີ່ນ້ອງ ຫຍ້າມັນກໍເລີ່ມຫ້ຽນໆແລ້ວ. This one? That's a boy or girl? แม่พี่น้อง หญ้าเขียวๆ ช่วงซัมเมอร์นี่เขียวแฮง Oh yeah, that's a born yesterday, right? ໂຕນັ້ນແມ່ນເກີດມື້ວານນີ້ພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ເອແທັກ ບໍ່ແມ່ນລະ.
เพิ่นพ่อปู่ข้อยหาอยู่พี่น้องว่าสิเอาตัวใด เพราะว่าสิเอามันออกไปทุ่งใหม่นะพี่น้อง เพราะเราต้องได้แยกมันออก เขาสิ separate จั่งใดล่ะพี่น้อง ส่วนหลายแล้วข้อยบ่ได้มาเฮ็ดนำเขาเจ้าพี่น้อง งัวน่ะ ข้อยวนแต่กับแกะเนาะ ข้อยบ่ค่อยได้วนกับงัวปานใดพี่น้อง เพราะว่างัวมันโตใหญ่เนาะ พ่อปู่กับผัวข้อยแล้วเขาบ่ให้ข้อยเข้าใกล้ซี้นะ แล้วข้อยก็เลยบ่ค่อยได้วน เขาย้านมันชนข้อย เฮาสิเอามันข้ามทุ่งนี้พี่น้อง ไปทุ่งนั้น ไปทุ่งนั้นมันใหญ่กว่า แต่ว่าก่อนอื่นเฮ็ดจั่งใด What gate you wanna open, Dad? โอเค เลือกก่อนพี่น้องว่าสิเอาตัวใดออก เอาตัวใดไป มันเราไปปลูกสมุดหน่อยๆนะพี่น้อง เพราะงัวแต่ละตัวมันสิมีนะอัน ear tag มันสิมีนัมเบอร์ของมัน เรากำลังเบิ่งอยู่มันสิไปทางใดมาทางใดพี่น้อง ตัวใดสิควรสิแยกออกแยกเข้า เอ้า มันแล่นไปทางนั้นล่ะ ผัวข้อยละลัดทางนั้นพี่น้อง ส่วนข้อยละแม่นนั่งถ่าอยู่รถ เพราะเขาเจ้าบ่ให้ข้อยเข้าใกล้นะพี่น้อง พี่น้อง เอ้า เขามายืนถ่าอยู่นี่ ถ่าพวกเพิ่น เอาเข้ามา Come on, come on, come on. Oh, that's a little girl. Come on, ชิว เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง Honey ลูกมันแตก แม่นแล่นไปก่อน ลูกมันแล่นแตกกันแตกหน้าแตกหลังอยู่พี่น้อง ไปจั่งใด มันมาแล้ว มันจะถอยก่อน สิไปทางไหนดี ถอยก่อน นี่มันชนข้อย พวกนี้พี่น้อง ตัวแกะบางอย่างนี่มานอนขวางทางอยู่ แล่นไล่เพิ่นออกก่อนพี่น้อง เมื่อยเติบ ช่วงก่อนสิพาเพิ่น เพิ่นตะกี้อยู่ล็อกนั่นพี่น้อง ก็จะเอามาล็อกนี่ได้แล้วพี่น้อง เมื่อยเป็นเมื่อยเลย ข้อยบ่มีเวลาจับโทรศัพท์มาถ่ายซ้ำพี่น้อง เพราะว่าหยัง แล่นซ้ายแล่นหน้าแล่นหลัง แล่นลัดหน้าลัดหลังลัดขวาลัดซ้ายอยู่พี่น้อง กว่าสิเอาพวกมันมาได้ มันก็บ่ได้ง่ายเด้พี่น้อง ผู้เทื่อเราบ่ได้มาซอยเขาเจ้า เห็นแต่พ่อลูกเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ อันนี้มาซอยเขาเจ้าเมื่อย Come on. มันบ่คือแกะเด้ แกะที่ว่ามันเข้ากันเป็นฝูงโลด งัวแตกกระเจิงไปไผไปมัน ก็มันบ่คืออันโตแกะ โตแกะคันเฮาเอาหมามานำมันยังสิง่าย แต่ว่าโตงัวนี่แม่นอาศัยหมาบ่ได้เนาะ หมามันบ่ได้ย่าน งัวมันบ่ได้ย่านหมาจักนิดเลยพี่น้อง มีแต่สิซนหมาตายติ คืออยู่ฟาร์มนี่ตายโตนึงก็หมานะพี่น้อง งัวมันซนตาย That's it. Finish. เด้พี่น้อง ย้ายมาล็อกนี้แล้วเรียบร้อย กว่าสิเอากันมาได้ก็เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย ได้ล็อกเดียวกันนี่แหละพี่น้อง แต่ว่ามันแยกฝูงกัน พวกนี้ละมาถ่าอยู่เกตนี้ เกตนี้มันก็เชื่อมต่อเข้าไปในล็อกนั้นคือกันพี่น้อง ล็อกที่ว่าเฮาเอางัวเข้าไปบางยานี่ มันเป็น เพราะมันล็อกใหญ่เด้พี่น้อง มันเข้าได้สองเกต แต่พวกนี้แล่นแยกมาอยู่ถ่าอยู่เกตนี้ พวกนั้นละไปทางนั้น Come on. Come on out. อันหน้าขาวนั่นแม่น Hereford พี่น้อง Hereford สอด Aberdeen Angus ออกมาก็สิได้เป็นแบบนี้ กลับจากบ่อนนั้นมาแล้วก็มาจัดการพวกนี้ต่อพี่น้อง ปิดเกต ล็อกบ่อนนั้น ล็อกบ่อนนี้ ยังมีหลายอยู่พี่น้องที่ว่ายังบ่ทันได้เอาออกเทื่อ ข้อยบ่ฮู้ว่าในนี้ยังจักโตนี่ ยังบ่ทันได้ออกเทื่อ แล้วก็นั่งพุ้นเนาะ ยังอยู่ในคอกพุ้นอีก แม่นยังห้าหกคอกพุ้น ยังบ่ทันได้เอาออกนี่ นี่ก็ยังบ่ทันได้ออกพี่น้อง Hello. How are you? Look at you. Oh yeah, I know you wanna out. ยังพวกนี้อีกพี่น้อง พวกนี้ก็ยังบ่ทันได้ออก Hello. You wanna go outside? You need to wait. We will sort out with you. It's perfect for you. ปล่อยพวกนี้ออกไปพี่น้อง โห เขาเจ้าสิเอาออกเบิดบ่ หรือว่าเขาสิแยกจั่งใดนี่พี่น้อง ข้อยนี่แม่นว่าเป็นผู้ย่างนำก้นซื่อๆพี่น้อง บอสใหญ่ละแม่นคุณพ่อสามี ข้อยกับสามีละเป็นคนงานพี่น้อง
Hi.
Hi.
You just worried about your camera.
Oh yeah. โอ้ เกือบเตะผัวข้อยมา เข้าใกล้เว้ย มันเฮ็ดอีหยังอยู่นั่น ພວກຢາກອອກກໍເອົາໂມ ເອົາໂມຢູ່ຫ້ອງຢູ່ພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ມັນເລີ່ມເຂົ້າມາເຫົ່າຕັ້ງແຕ່ເດືອນ 11 ພີ່ນ້ອງ. ຈະເບິ່ງວ່າມັນຈັກເດືອນ 11 ເຂົ້າມາກາງເດືອນ 11 12 ເດືອນ 1 ເດືອນ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ປະມານ 4 ເດືອນ ປະມານ 5 ເດືອນ 6 ເດືອນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມັນທີ່ມັນຢູ່ໃນເຫົ່າ. ມັນເຂົ້າມາແຕ່ໜ້າວິນເຕີ ຈົນວ່າຈົນຊີວິດວິນເຕີ ຈົນມາສູ່ສະປຣິງ ຈະໄດ້ເອົາມັນອອກພີ່ນ້ອງ. ພວກນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກຊ້ຳພີ່ນ້ອງ. ພວກນີ້ແມ່ນພວກຖ້າລໍເກີດ. ບໍ່ຮູ້ວ່າໃນ ເບິ່ງ ໃນລັອກນີ້ມີບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ນີ້ນະ ລັອກນີ້ ໃນລັອກນີ້ກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກເທື່ອ. ພີ່ນ້ອງ ສອງພໍ່ລູກເຂົາເຈົ້າກຳລັງຫາຢູ່ວ່າຊິເອົາຕົວໃດອອກ. ເຂົາຊິຄັດແຍກນະພີ່ນ້ອງ ເອົາຕົວເຖິກອອກແຕ່ຕົວເຖິກ ຕົວແມ່ອອກແຕ່ຕົວແມ່ນີ້. ເພາະວ່າໂຕເຖິກລະແມ່ນວ່າເຮົາຊິຂຸນເອົາແມ່ນຂາຍພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໂຕແມ່ເຮົາຊິເກັບໄວ້ເປັນແມ່ພັນເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ລະພີ່ນ້ອງ ກຸ່ມນີ້ແປດໂຕ ຈະເອົາໄປໂຫຼດຄອດິສ. Come on. ໂອເຄ ໂອເຄ. ຂີ່ລົດນຳກົ້ນເຂົາຂ້ອຍກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ.
Like your wedding day.
ໂອເຄ you ready?
Yes.
ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປໄລ່ງົວນຳກັນນະ. ມືໜຶ່ງຖືກ້ອງ ມືໜຶ່ງຂັບລົດພີ່ນ້ອງ.
Lawless Tacky.
I one hand man.
Not a Honda.
Come on. ເປົ້າໝາຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ຈະມາເກັບນີ້ ເອົາມາລັອກນີ້ພີ່ນ້ອງ. ສຳເລັດ ພໍໄດ້ງ່າຍແດ່ ບໍ່ອຶ້ງປານໃດ. ພວກນີ້ຍັງບໍ່ທັນຖືພາ ຍັງບໍ່ເຄີຍມີລູກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຫາກໍເກີດປີກາຍນີ້ ອາຍຸມັນຫາກໍຄົບຮອບປີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. <laughs> ທົ່ງນີ້ຫຍ້າງາມຂະໜາດເລີຍ ຂຽວເປັນຂຽວ. ໄປ ແລ່ນໄປພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄ Come on, man. Get on the bike. Come on, choo choo. Come on. See. Come on. ເອົາ ເອວ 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 ເອົາ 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 ເອົາ.
Go away, man.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນ ຂ້ອຍລະມາຖ້າຢູ່ພີ້ ມາເປີດປະຕູໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ທາງນັ້ນເຂົາເຈົ້າກໍກຽມໄລ່ມາຢູ່. ເອົ້າ ພວກນີ້ກໍແມ່ນວ່າແຍກກັນໄປແຕ່ລະລັອກ ແຕ່ລະໂຊນ ແຕ່ລະບ່ອນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຊນນີ້ກໍຫຍ້າຂຽວໆ ໃນພວກນັ້ນ ພວກທີ່ວ່າພວກຂ້ອຍເອົາມາກ່ອນໜ້ານີ້ ຫຍ້າຂຽວໆ ໂຊນນີ້ນະ. ທັງແກະທັງງົວກໍແຮັບປີພີ່ນ້ອງ ມີແດດອອກນີ້ຄົນກໍແຮັບປີຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ມັນກຽມຍ່າງມາແລ້ວ ເບິດ. ພວກນີ້ກໍຍັງໄປເອົາກຸ່ມໃໝ່ອີກພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍັງເຫຼືອຫຼາຍກຸ່ມຢູ່ທີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເອົາອອກມາ. ພວກຂ້ອຍກໍຈະແຍກເຂົາເນາະ ລັອກໜຶ່ງແປດໂຕ ລັອກໜຶ່ງ 10 ໂຕ ແລ້ວແຕ່ວ່າພີ່ນ້ອງ ກໍຄືອີງຕາມວ່າຖົງໃຫຍ່ຖົງນ້ອຍຊີ້ນະ ເຮົາກໍແມ່ນວ່າໃສ່ຕາມນັ້ນເລີຍ. Come on. ໂອ້ຍເນາະ ຈະແມ່ນສາດໜູສູ ກູເປີດປະຕູໃຫ້ລຽບຮ້ອຍແລ້ວ ສູກໍຍ່າງເຂົ້າໄປຕິ. Come on. Come on. Hey, come on, that you see the gate. How I do that? Come on. Come on. Come on, chiu, chiu. Come on. Come on. Okay, come on. You see the gate ເອີຍ ມັນເຫັນເດ້ ກູເກດເປີດ ມັນຍັງບໍ່ຍອມເຂົ້າ. Come on. Come on. Come on. Hey, you. Come on. Yeah. Come on. Yeah, that's it. ມາຕໍ່ກັນທີ່ພວກນີ້ອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວງ່າຍເດີ.
เอาโมอาเมอยู่ <laughs> กว่าสิเอากันออกได้ออกนี่ก็บ่ได้ใส่สิว่าง่าย สำหรับคลิปนี้คือสิฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ถ้าว่าเฮาสิถ่ายเบิดจนจบทุกรายการนี่คือสิแบบว่าโดนแฮงนะพี่น้อง คือสิใช้เวลาโดนนะคลิปนี้นะ เพราะฉะนั้นก็เลยว่าอยากจบส่ำนี้ซะพี่น้อง ขอเวลาไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกต่อพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง จะบ่แม่นความมันกะหาว ได้ออกมาแล้วกระดิดกระโดดโลดเต้นขนาดเลยพี่น้อง ไปก่อนจ้ะพี่น้อง บ๊ายบาย